Forza Motorsport, optimizing shaders, ten percent.
โอ๊ยทำไมมันเปิด Text to Speed รำคาญ
Welcome to Forza.
ว้าวยัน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 อะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ว้าวอ่าเอ
Maple Valley is the perfect track to put the new Corvette E-Ray through its paces. It's not a race. You won't be alone out there, so keep an eye out for traffic.
อ่า อ่าครับครับครับโอ้โอ้เริ่มเลยเหรออะไรฮะ
The race line is your optimal path on track.
อ่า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  อ่านี่ อ่า
When it's blue, be on the gas. When it's red, hit those brakes.
อ่าอ่าเวนเยนแอ อ่า
Brake before the turn, coast through it, then accelerate as you exit.
อ่าเอไอรถอ่า
Experiment with the different views from inside and outside the car to best see down the track.
อ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยกดว่าทำอะไรนะเมื่อกี้อ่าเฮ้ยโอ้โอ้ทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับหยุดก่อนเรามาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าจากคลิปที่คุณเห็นคุณจะเห็นว่ารถของผมนั้นขับไปถึงรถคันข้างหน้าจากที่อยู่ไกลๆเริ่มมาอยู่ใกล้ๆมากขึ้นคุณสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงใกล้จากคลิปที่คุณเห็นคุณจะเห็นว่ารถข้างหน้ากับรถของผมนั้นขับไปเสมอกันเร็วๆด้วยความเร็วที่เท่ากันแต่จู่ๆคันของผมนั้นเริ่มเข้าไปใกล้ขึ้นเนื่องจากคันของผมนั้นเริ่มมีการเพิ่มความเร็วมากขึ้นและคันข้างหน้าได้มีการลดความเร็วลดลงจึงทำให้ระยะของผมนั้นเริ่มเข้าไปใกล้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงคันของเขานั่นเองว้าอืม เอ้ยเออโอ้ไป โอ้เล่นเป็น Mario Kart เลยตายสิ เออ ทางไหนนะครับขอทางหน่อยขอทางหน่อย เออ อ่าช้าโอเค เออเนี่ยพอไม่มีรถข้างหน้าสบายขึ้นเยอะเลย โอ้ยเกินร้อยยี่สิบแล้วอยู่ไทยกูโดนจับแล้วอ่ะ เย้
That's just a taste of a typical practice session with light traffic.
อ่ะ นี่คือทดสอบ
Now let's see what the final laps of Track is clear to the left. Get on it.
เอามาไปเออ ไปเออ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมุมกล้องจะขับจริง ถอยไปถอยไปถอยไป โอเคโอเค อ๋อ อืม อืม นอนหน่อยครับนอนหน่อยครับนอนหน่อยครับ ออกไป เออ ว้ายหลุดแบบ อืม ไปแล้วไปแล้วแหม โอ้ยทำไมขับรถจนยาขนาดนี้ Mario Kart มันยังง่ายกว่าเลย
Last lap. Finish strong.
ได้ครับ ตามนะครับตามนะครับ โอ้ยโอ้ย โอเคโอเค ว้าขอโทษพี่ขอโทษอ่าไม่ชนไม่ชนไม่ชนรอบนี้ไม่ชน อ่าปลอดภัยแล้ว อ่า โว้ นั่นคือใครเนี่ย ร่างกายเหรอใช่ผม คือผู้ชาย
You can come back later to try something else or to check out what's new.
โอ้เสื้ออืมนี่ชอบสีนี้
For our first series, we have a few cars for you to choose from.
อ่า
Each is a great starting point for you to build, so pick the one that speaks to you.
อ่า อันที่เหมาะ Subaru เอส ที ไอ Ford Mustang หรือ Civic เอ่อ ผม อันไหนดีอะ ผม Honda Civic ไหมง่าย สุด
The Honda Civic.
Grand Oak Raceway ขับ Circuit ว้าว Yo yo what's up เห็นไหมมีทีมด้วยโอ้ ไป Honda Civic ของฉันไปเลย มา ไอ้โอ้ ปิดก่อนปิดก่อนปิดโทษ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  อืม ว้าว Honda Civic ของฉัน ว้าว ว้าว สติต้องสติโอเค อ่ะเขาน้องเข้าสู่ดิ โอ้ย เอาไม่รู้ว่ามันเข้าสู่ไม่ได้อ่ะ <laughs> อ่ะ เย้ อ่ะได้รอบหนึ่งแล้วนะ สามแลบ
We achieved our target time with that last lap. Great work.
ครับ รับทราบ อืมตอนนั้นคือถ้าสมมติเราจะเข้าเราก็เข้าแต่ตอนนี้practice อยู่เลยไม่ให้เข้าโอ้โห เชียร์จริงๆเข้ามั่วซั่วเป็นเรื่องเลย อ่าเงี้ยนเงี้ยน แง แง ครับแอ โอเคโอเค อืม โอเคโอเค ช้าช้าช้าๆโอเคเร่งได้ ช้าช้าๆเร่งโอเค อืม โอ้ย off track อีกแล้ว อ่า โอเค อืมโอเค ไอ้ย โทษครับพี่ ว้า ขอโทษครับเอ่อเดี๋ยวเอ่อขอโทษครับ ไม่รู้พูดอะไร
Required practice laps
ไป Honda Civic ไปกันเลย โอ้โน ไป Honda Civic สู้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  Honda Civic อย่าให้ใครว่าว่าของของเราไม่ดี ด้วยพลัง Honda Civic เราต้องสู้ อืมโอ้ย โอ้ยตัวครับ เออโอ้ยโดนชนโดนชนโดนบ้างแล้วโอ้เราโดนบ้างแล้วไปไปไป โอเคโอ้ย เดี๋ยวดีๆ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 โอเค โอเคโอเค โทษครับขอแทรกหน่อยนะครับ นี่ขออนุญาตแทรกนะครับขออนุญาตแทรกนะครับ โอเคขอโทษนะครับ โอเค โอเค ไปไปไป โอ้ยโทษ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  โทษครับโอเค โอเคโอเค โอเค อืม โอเค ระวัง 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 โทษนะครับ ขออนุญาตแทรกนะครับ วาย off track อีกแล้ว ตั้งสติ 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 โอเค
Final lap. You got this.
โอเค lap สุดท้ายนะจ๊ะ โอเค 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 อ่า โอเค เลี้ยว เลี้ยวสุดท้าย เลี้ยวสุดท้าย Final Lap แล้ว Final Lap แล้ว โอเค ที่สามนะครับ
Nice work out there.
Yes
Points earned after every race will determine our overall series standings. Ending the series at the top of the leaderboard means that trophy is ours.
อืม โอเค เย้ ได้ที่สาม เย้ วู้ เย้ ชนะโดยที่ยังไม่มีใบขับขี่ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย วันนี้เอาไปแค่นี้ก่อน เพราะว่าขับรถไม่เป็นตามสภาพที่ทุกคนเห็น ผมก็ชนปั้งเลี้ยวผิดบ้างอะไรอย่างนี้ เอาไปแค่นี้ก่อน ซึ่งก็ขับรถไม่เป็น แต่ก็ขับได้ผ่านจอย แค่จอย เอ่อ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมไปเรียนขับรถดีๆแล้ว เอาแบบดีๆเลย โอเค แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ